กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue Archive ครับ โดยคลิปนี้เป็นคลิปรีวิวตู้กาชาที่จะเข้ามาใหม่ในวันที่ 8 กรกฎาคมนี้ครับผมก็คือตู้ของน้องเซอานะครับผมนะ และตู้ของอาซึนะชุดนักเรียนครับ ทั้ง 2 ตู้เป็นตู้ limited ทั้งคู่นะ ดังนั้นคลิปนี้เราจะมาในส่วนของรีวิว skill ต่างๆครับผมของน้องแกนะครับผมนะทั้ง 2 คนเลย และตู้ไหนน่าเปิดบ้างนะครับผมและแต่ละตู้ใช้กับคอนเทนต์อะไรได้บ้าง คลิปนี้จะมาสรุปให้ฟังกันนะครับ ว่าแล้วก็มาขอเริ่มต้นครับผมที่ตู้แรกของเราเลยก็คือตู้ของน้องเซอานะครับผมนะ โอเคครับ ดังนั้นเรามาดูในส่วนของ skill ต่างๆของตัวน้องเซอากันก่อนเลยครับ โดย skill ของตัวเซอาครับผมก็มีดังต่อไปนี้ เซอาครับผมนะเป็นตัวละครที่มีความชำนาญพื้นที่นะครับผมนะเป็นในส่วนของกลางแจ้งไอในเมืองครับผมนะเป็นสีเหลือง และก็กลางแจ้งเป็นสีแดงนะครับผมและก็ในอาคารเป็นสีเขียวนะครับในส่วนของ stat ต่างๆครับผมนะตัวของ CR อย่างที่เห็นครับผมมีค่าพลังป้องกันที่ถือว่าน้อยมากนะและก็ความแม่นยำที่ถือว่าต่ำมากเช่นเดียวกันนะครับผมนะเรียกว่าในส่วนของตัว CR เนี่ยนี่คืออัพเต็มเลยนะใส่ของ tier เต็มสูงสุดด้วย ก็ยังได้แค่ค่าพลังป้องกัน 91 และความแม่นยำอยู่ที่ 104 เอง ซึ่งถือว่าน้อยมากๆครับผมแต่จุดเด่นของตัว CR ก็น่าจะต้องบอกว่าค่าความรักษาของ CR ถือว่าสูงมากครับผมถึง 11,932 เลยถือว่าสูงมาก ส่วนอัตราการโจมตีก็อยู่แค่นี้ครับผม 1,047 ถือว่าเฉยๆมากครับในส่วนค่าพลังโจมตีก็ถือว่าธรรมดาธรรมดานะ แต่ไม่เป็นไรครับผมนะตัวของ CR เขาไม่ใช่เป็นตัวในเรื่องของการทำ damage อยู่แล้ว เพราะ CR เข้ามาในฐานะตัวละครสาย support ดังนั้นเนี่ย stat ของ CR ครับผมขอแค่อยู่ในสนามไม่ตายแค่นี้ก็ถือว่าพอแล้วนะครับงั้นเรามาดูครับผมในส่วนของ skill ต่างๆของตัว CR กันก่อนดีกว่านะครับผมว่า skill CR ทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกครับผมนะก็มาเริ่มที่ในส่วนของ EX skill ครับค่า cost 3นะครับนะทำการลดค่า cost EX skill นะครับผมเป้าหมาย 1 เป้าหมายครับผมสูงสุดถึง 50%และก็แน่นอนว่า skill นี้ไม่สามารถใช้กับตัวของน้องแกได้ และก็ตัวละครที่รับเอฟเฟกต์นี้ไปเนี่ยสามารถลดค่า cost ในการใช้ EX skill ได้ถึง 2 ครั้ง ในกรณีที่มีเศษขึ้นมาจะถูกปัดขึ้นทันทีนะและระหว่างที่กดไปปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นความสามารถในเรื่องของการฟื้นฟูค่า cost กับตัวเอง 718 นะครับผมนะซึ่งก็เป็นระยะเวลา 15 วิครับพูดง่ายๆคือถ้าเกิดตัวของ CR ใช้ skill กับใครขึ้นมา คนคนนั้นนะครับผมนะวงเล็บได้แค่ striker นะจะช่วยในเรื่องของการลดการค่าใช้จ่ายครับผมค่า cost EX skill ของตัวละครตัวนั้นลดลงถึงครึ่งหนึ่งนะและแน่นอนว่าตัวละครตัวนั้นสามารถใช้ skill ได้ถึง 2 ครั้ง และตอนที่กดใช้ skill ไปตรงส่วนนี้ตัวของ CR จะได้ในส่วนของความสามารถในการฟื้นฟูค่า cost อัตราการเล่นค่า cost ของเรานะครับผมเรื่องของการออก skill ต่างๆเนี่ยก็จะไวขึ้นเป็นระยะเวลา 15 วิครับซึ่งถือว่าดีมาก มาต่อครับผมในส่วนของ skill พื้นฐานนะครับผมนะเป็นการ buff ในส่วนของกระสุนสีเหลืองครับผมให้กับฝ่ายเรา1คนนะครับผมยกเว้นตัวของน้องแกเองนะซึ่งก็มี Attack ครับผมในส่วนของ buff ตรงส่วนนี้เพิ่มถึง 49.8% ส่งผลนาน 35 วิครับผมเป็นระยะเวลา 25 วิครับทุกๆ 35 วิจะ buff 1ทีนะแล้วก็เอฟเฟกต์นี้ส่งผลแค่ 25 วิเท่านั้นนะ และต่อมาครับผมก็คือเพิ่มในเรื่องของความสามารถในการรักษานะรักษาของตัว CR ครับผมเพิ่มขึ้น 26.6% และสุดท้ายก็คือ skill รอครับทุกครั้งที่มีการใช้ skill นะครับผมนะของตัวของน้องเอครบ 3 ครั้งนะครับผมนะในส่วนของตัวละครครับผมนะที่เป็นตัวที่ได้รับเอฟเฟกต์ครั้งที่ 3 และก็ตัวของน้องแกจะได้รับโล่ barrier ครับผม 195% ของค่าพลังรักษาของตัวน้องแกแก่เป้าหมายนะครับนะซึ่งโล่นี้จะอยู่นาน 25 วิครับพูดง่ายก็คือเราสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการให้ตัวละครเหล่านั้นนะอึดขึ้นนะครับผมนะและตัวน้องแกก็ตายยากขึ้นเพราะว่าน้องแกจะได้รับโล่ขึ้นมาด้วย จุดที่น่ากลัวจริงครับผมของตัว CR ก็น่าจะเป็นในเรื่องของระยะยิงครับผมน้องแกระยะยิงของน้องแกอยู่ที่ 550 เองซึ่งถือว่าสั้นมากและตัวของ CR ก็อย่างที่เห็นครับผมค่าพลังป้องกันต่ำนะครับผมนะก็เลยทำให้ตัวของ CR เนี่ยค่อนข้างจะยืนอยู่แถวหน้าอยู่พอสมควรดังนั้นเนี่ยการจัดตำแหน่งของตัว position ของทีมนะครับผมของตัว CR เนี่ยจึงมีบทบาทสำคัญมากๆเลย ทีนี้เรามาดูครับผมในการปลดอาวุธของอาวุธเฉพาะของตัว CR กันบ้างนะครับอาวุธ CR ครับผมหลังจากที่มีการปลดอาวุธออกมาแล้วนะครับผมนะจะทำให้น้องแกได้รับเอฟเฟกต์ครับผมในส่วนของการ buff นะครับผมนะเวลาน้องแกไป buff คนอื่นเนี่ยระยะเวลาจะเพิ่มขึ้นและก็จะมีในเรื่องของการได้รับในเรื่องของค่ารักษาเพิ่มขึ้นด้วย ก็ประมาณนี้ครับผมดังนั้นเนี่ยสำหรับตัวของ CR นะครับนะก็บอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ช่วย support ทีมได้ดีถามว่าตัวของ CR จำเป็นต้องมีการปลดดาวไหมเนื่องจากว่าน้องแกเป็นอยู่ในส่วนของตำแหน่ง support ครับดังนั้นขอแค่ลงด่านแล้วไม่ตายนะครับผมนะแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วแต่ถ้าเกิดเราปลดล็อกดาวน้องแกครับผมเป็น5ดาวปืน2ครับเราจะได้ในเรื่องของเอฟเฟกต์ buff ที่นานขึ้นนะครับผมนะซึ่งตัว buff ส่วนนี้ก็จะส่งผลให้กับตัวของน้องแกหลายๆอย่างอย่างเช่นในส่วนของการฟื้นฟูค่าคอร์สครับผมนะตัวส่วนนี้ก็ถือว่าโอเคนะแต่ว่าอย่างที่บอกไปครับมันค่อนข้างจะเปลืองอยู่การดันน้องแค่ขึ้น5ดาวปืน2นะแต่งั้นถ้าเกิดใครที่ทรัพยากรยังไม่มีนะครับผมนะก็แนะนำให้อยู่ประมาณ3ดาวก่อนก็ได้หรือจะ up เป็น4ดาวครับผมไม่ให้น้องแกตายง่ายขึ้นเพราะว่าตำแหน่งของ CR ค่อนข้างจะซีเรียสครับผมนะเพราะว่าน้องแกระยะยิงสั้นมากนะครับผมอาจจะเรียกว่าโดนหลงตายได้ นะ อ่ะโอเคครับผมสำหรับ CR ต้องบอกว่าความสำคัญของตัว CR นี่คือว่าผ่านเลยนะมาต่อครับผมในส่วนของตัวละครถัดไปนะครับผมนะแน่นอนครับผมคราวนี้ก็จะเป็นตัวของน้องอาซึนะชุดเรียนกันบ้างนะครับนะมาดูดีกว่าว่าอาซึนะชุดเรียนทำอะไรได้บ้างครับ เรามาต่อครับในส่วนของตัวละครน้องอาซึนะชุดนักเรียนกันบ้างนะครับผมนะโดยตัวของน้องแกก็เป็นตัวละคร striker ครับนะดังนั้นเราสามารถอุ้มน้องแกได้ครับเข้ามาในฐานะตัวละครตำแหน่ง support และก็เป็นตัวละครกระสุนแดงเกราะเหลืองครับความชำนาญในสถานที่ครับในเมืองนะครับผมนะสีเหลืองครับกลางแจ้งสีเขียวในอาคารสีแดงครับมาดูในส่วนของ stat ต่างๆของตัวอาซึนะชุดนักเรียนกันบ้างเริ่มต้นครับขอดูในส่วนของค่าพลังป้องกันนะครับผมนะซึ่งต้องบอกว่าป้องกันบางมากครับผมนะรีบต้องบอกว่าพลังป้องกันนี่คือ 97 เองครับถือว่าน้อยแต่ความแม่นยำครับผมต้องบอกว่าดีมากถึงอันดับหนึ่งเลยนะเพราะว่าความแม่นยำอยู่ที่ 908 ครับในส่วนของระยะโจมตีทั่วไปครับผมอยู่ที่ 650 ถือว่าโอเคนะเพราะว่า 650 เนี่ยก็คือตำแหน่งของน้องแกจะอยู่ประมาณช่วงกลางนะครับนะ ที่เหลือก็จะมีเรื่องของความสามารถในการรักษานะครับนะก็อยู่ที่ 11,179 ครับผมในส่วนของเลเวลเต็มนะครับผมแล้วก็ใส่ของ tier สุดครับนะก็ถือว่ามีค่าพลังรักษาที่ถือว่าสูงมากนะดังนั้นครับในส่วนของตัวอาซึนะก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะอยู่ในจุดของ safe zone นิดนึงเพราะว่าระยะน้องแกยืนเนี่ยอยู่ประมาณช่วงกลางก็เลยไม่ค่อยจะโดนหลงง่ายๆสักเท่าไหร่ครับมาต่อกันในส่วนของ skill นะครับผมของตัวอาซึนะกันบ้างนะครับนะอาซึนะมี skill อะไรบ้างมาดูกันเลยครับ มาต่อครับผมในส่วนของ skill ของอาซึนะครับนะขอเริ่มต้นที่ EX skill กันเลย EX skill ของอาซึนะจะทำการจ่ายค่าคอ3จากนั้นทำการเพิ่มค่าพลังโจมตีครับนะเพิ่มค่าพลังโจมตี 63.5% ให้แก่ตัวเองและนักเรียนสาย special ทั้งหมดนะครับผมเป็นระยะเวลา 19 วินะครับค่าคอร์สถือว่าไม่แพงเท่าไหร่นะทนได้นะแต่ว่าปัญหาคือระยะเวลาที่ให้มานี่น้อยไปนิดนึงครับผม 19 วินี่ถือว่าน้อยมากเลยแต่ไม่เป็นไรครับกดปุ๊บสะสมค่าคอร์สใช้ดีๆก็น่าจะพอช่วยได้ในส่วนของ skill ของอาซึนะเนี่ยค่อนข้างจะพิเศษนิดนึงนะเพราะว่านอกจากตัวของซากุระโกะที่มีการออกมาก่อนหน้านี้ซึ่งก็เป็นตัวละคร buff ให้กับสาย special แล้วตัวอาซึนะครับผมก็เป็นตัวละครที่ 2 แล้วแต่ตัวของซากุระโกะอันนั้นเขา buff เป็น cri rate cri damage ครับผมดังนั้นอาซึนะนะครับผมซึ่งเป็นการคิด buff ในส่วนของ attack ครับก็เลยสบายกันดังนั้นเนี่ยตัวละครซากุระโกะไอดอลนะครับผมแล้วก็ตัวของอาซึนะก็เลยสามารถเอามาเล่นคู่กันได้ดีมากนะ มาต่อกันในส่วนของ skill พื้นฐานครับผมนะเป็นการฟื้นฟู HP นะครับผมนะ 98.2% ของค่ารักษาครับผมให้แก่ตัวละครฝ่ายเราอยู่รอบๆตัวยกเว้นตัวของน้องแกเองนะทุกๆ 40 วินะครับเอาจริงก็ถือว่าเป็น skill heal ที่ดีนะหลักๆเลย มาต่อครับผมในส่วนของ skill ติดตัวครับเพิ่มเอฟเฟกครับผมเพิ่ม stack ครับในส่วนของค่าพลังรักษา 26.6% ครับและสุดท้ายก็คือ skill รองเพิ่มค่า attack ครับผมให้กับตัวเองและก็นักเรียนสาย special 30.6% นะครับหลังจากที่เราวิเคราะห์ในส่วนของ skill ของตัวอาซึนะไปเรียบร้อยก็บอกได้เต็มปากเลยครับตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่มี skill ที่ค่อนข้างจะแปลกนะครับผมนะก็คือมันไม่มีใครเหมือนเลยนะดังนั้นการที่จะหาตัวละครตัวอื่นมาแทนนะครับผมในส่วนของตัวอาซึนะเนี่ยต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะหายากมากครับนะและแน่นอนเขาบอกว่าตัวของน้องแกเข้ามาในฐานะตัวละคร support ครับดังนั้นเราไม่จำเป็นที่ต้องดันในส่วนของดาวให้กับน้องแกมากมายสักเท่าไหร่นะครับนะมาดูในส่วนของการปลดล็อกในส่วนของอาวุธประจำตัวกันสักนิดหนึ่ง อาซึนะครับผมพอปลดล็อกในส่วนของอาวุธประจำตัวนะครับนะก็จะได้เรื่องของระยะเวลา buff ครับผมที่นานขึ้นนะแล้วก็เอฟเฟกต์เพิ่มความสามารถในการรักษาเพิ่มขึ้นมานะครับนะตรงส่วนนี้ก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลยเอาจริงสำหรับตัวอาซึนะเนี่ยจะลักษณะคล้ายๆกับตัวของเซอาเลยก็คือขอแค่ลงสนามแล้วไม่ตายนะครับผมนะแค่นี้ก็ถือว่าผ่านแล้วทั้งคู่เลยครับนะ โอเคนะครับในส่วนของการใช้งานกันดีกว่าครับนะอาซึนะเนี่ยใช้งานกับ content อะไรบ้างมันจะมี raid boss ตัวใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในวันที่ 15 นะครับผมนั่นก็คือ raid boss เกบูล่าซึ่งบอสตัวนี้เนี่ยเราจะต้องใช้ในส่วนของ damage สาย special ในการทำ damage อย่างเดียวนะครับผมนะดังนั้นเนี่ยตัวของอาซึนะครับผมก็เลยถือว่ามีความสำคัญอย่างมากในเรื่องของการเอามาใช้ buff นักเรียนและก็โจมตีในส่วนของตัวบอสต่างๆนะถ้าเกิดเรานะครับผมนะมีในส่วนของตัวอาซึนะและก็ซากุระโกะช่วยด้วยเนี่ยการที่ทำ damage บอสหนักๆเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยครับ อ่าฮะดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามาสรุปกันหน่อยดีกว่าครับว่าสรุปแล้วเนี่ยตู้กาชาตู้นี้ครับผมระหว่างตู้ของน้องเซอานะครับผมนะกับตู้ของอาซึนะครับผมนะที่เข้ามาตรงส่วนนี้ตู้ไหนควรกดมากกว่ากันนะครับขอเริ่มต้นครับผมนะที่ตู้ของน้องเซอากันก่อนนะครับ มาเริ่มที่ตัวของ CR ครับนะ CR ต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะใช้งานได้หลากหลายคอนเทนต์นะเพราะเนื่องจากว่าน้องแกไม่ได้ออกไปโจมตีเองน้องแกแค่ไปช่วยในเรื่องของการ buff ให้กับปาร์ตี้ขอแค่รอดกลับมาครับผมนะแค่นี้ก็ถือว่าเก่งแล้วและแน่นอนครับผมเราสามารถไปช่วยในเรื่องของการลดค่าคอร์สให้กับตัวละครที่เป็น main damage ของเราได้สบายๆเพราะว่าลดจ่ายค่าคอร์สให้ถึงครึ่งนึงแถมใช้ได้ถึง2ครั้งด้วยก็เลยทำให้ตัวของ CR ครับผมนะค่อนข้างจะถือว่ามีบทบาทอย่างมากเลยในเรื่องของการเอามาใช้งานกับการตีบอสหลายๆคอนเทนต์นะครับนะตรงส่วนนี้ก็แนะนำนะครับผมนะ CR ค่อนข้างถือว่ามีบทบาทในอนาคตแน่นอนนะในส่วนของตัวน้อง CR ครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดถามว่าเชียร์ไงผมก็ขอเชียร์น้อง CR แหละน่าสนใจกว่า อ่ะแล้วมาต่อครับผมในส่วนของตัวละครถัดไปครับผมอาซึนะไม่เก่งเหรอครับผมอาซึนะต้องบอกว่าความจริงน้องแกเก่งนะเพียงแต่ว่าคอนเทนต์ของน้องแกมันค่อนข้างจะมีจำกัดครับผมอย่างที่ผมบอกไปว่าอาซึนะนักเรียนครับออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานกับคอนเทนต์ตีบอสเกบูล่าเท่านั้นถ้าบอสมันไม่กลับมานะครับนะน้องแกก็มีการใช้งานที่น้อยลงตามไปด้วยครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครนะครับผมนะไม่มีอาซึนะชุดนักเรียนนะครับผมนะถามว่าเราจะสามารถผ่านบอสได้ไหมผ่านได้ครับผมนะแต่มันก็ยากขึ้นตามไปด้วยนะดังนั้นเนี่ยการมีตัวของน้องแกครับผมย่อมดีกว่าไม่มีนะครับนะแต่ถ้าเกิดใครที่เพชรไม่ไหวจริงนะครับผมนะสมมติว่าประมาณว่าอุ้ยมันก็เก่งนะพี่แต่ว่าเพชรผมไม่พอผมต้องรอเอาเพชรไปเปิดในส่วนของตู้ต่อจากนี้ไปซึ่งก็คือตู้ของลิโอนะครับผมนะที่จะเข้ามาวันที่15ก็แนะนำครับผมให้เก็บเพชรแล้วไปรอเปิดตู้ลิโอก่อนก็ได้นะครับนะส่วนถ้าเกิดกาชาฟรีร้อยโลเนี่ยถ้าเกิดโชคดีอาซึนะไอตัวของ CR ออกมาก่อนครับผมนะแล้วก็มาเปิดในส่วนของตัวอาซึนะอันนี้ก็ได้ถ้ายังอยู่ในส่วนของ100โลกาชาฟรีครับ เอาละครับผมก็จบไปเรียบร้อยครับผมสำหรับการแนะนำในส่วนของตู้กาชาที่จะเข้ามาในวันที่ 8 กรกฎาคมนี้ครับผมนะยังไงก็ขอเชียร์ครับผมให้ทุกคนเปิดตู้ของ CR ก่อนนะครับผมนะเพราะว่าน้องแกยังถือว่ามีบทบาทสำคัญอย่างมากและแน่นอนครับผมว่าถ้าเกิดได้ CR มาไวนะครับผมนะก่อนที่จะหมดกาชาฟรี100โลครับก็กดต่อได้นะเพื่อเอากาชา100โลเพื่อจะลุ้นในส่วนของตู้อาซึนะแต่ถ้าเกิดใครที่ประมาณว่าไหนๆก็กดมา100โลแล้วนะครับผมนะได้อาซึนะหรือได้ CR มาก่อนได้แล้วจะกดต่ออีก100โลเพื่อเอาการันตีเพื่อดึงตัวคอตัวใดตัวหนึ่งออกมาอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน โดยส่วนตัวแล้วอยากจะเชียร์ให้มีทั้ง2ตัวกลับเข้าไปใน ID ทั้งคู่ แต่ถ้าเกิดเพชรมันไม่ไหวจริงครับนะก็ขอเชียร์ให้เอาตัวของ CR มาก่อนกันละกันนะและแน่นอนครับผมว่าถ้าเกิดกาชาหมดแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องไปรอในส่วนของตู้กาชาตู้ถัดไปที่จะมาในอนาคตด้วย โอเคคลิปนี้ก็คงจะมาสรุปเพียงเท่านี้นะครับนะหากชอบก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีนะครับ